สนับสนุนโดย สิงห์ Discover ไฟว์ฮันเดรด กาลาปากอสแค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง ไปไหนไปด้วย ช่วยบรรเทา บริษัทยนตกิจเกียร์มอเตอร์จำกัด ออเรลไวตามินซีซีรั่มบำรุงและกระชับผิวหน้าจากรามบุรี
ลุยจับดำเนินคดีคลินิกรับทำอุ้มบุญฐานประกอบกิจการสถานพยาบาลโดยไม่รับอนุญาตและปล่อยให้ผู้ประกอบวิชาชีพไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย กรมธนารักษ์คาดเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่อยู่ในไทยมีเพียง ยี่สิบ เหรียญเท่านั้นซึ่งเป็นเหรียญที่มอบให้เป็นที่ระลึกและหากผู้ใดมีครอบครองต้องส่งคืนเนื่องจากเป็นสมบัติของแผ่นดิน ประเทศไทยสั่งคุมเข้มเชื้ออีโบลายกระดับเป็นโรคติดต่ออันตรายหลังระบาดหนักในแอฟริกาใต้พร้อมเพิ่มมาตรการคัดกรองเฝ้าระวังผู้เดินทางเข้าออกประเทศไทยทั้งทางอากาศและทางน้ำพ่อชาวสวีเดนพาสองลูกชายตะลุยสมรภูมิรบของจริงในซีเรียและอิสราเอลหลังลูกๆร้องขอเล่นเกม Call of Duty ซึ่งเป็นเกมสงครามยิงแอคชั่น ข่าวใหญ่รอบวันและแขกรับเชิญพิเศษร่วมคุยข่าวให้ออกรถกับดีเจเจ๊แหม่มและพิธีกรสาวลูกน้ำปาจารีในห้าเช้าข่าวใหญ่
กำลังชอบ
กำลังดูภาพเพลินสวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะพี่แหม่ม
สวัสดีลูกนะ อ้าวลืมตัว
โอ้โอ้ตกใจไงว่าแต่ดูเต่ากัดลิ้น
แม่ เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
เต่าป่ะพี่แหม่มเหมือนเต่าเลยอ่ะใช่ไหมคะเต่าเนาะโอ้ยเป็นข่าวขำที่คุณเต้สุภจนเออเอามาฝากเรานะคะ
เหรอ โอ้ เดี๋ยวติดตามอืม นะวันนี้สีฟ้ามาเชียร์วันศุกร์แล้วครับแล้วก็ศุกร์สิบห้าสิงหาคมกลางเดือนพอดีพอดีเป๊ะ
วันศุกร์ค่ะ ใช่แล้วค่ะวันนี้ก็พบกับเราสองคนในรายการห้าเช้าข่าวใหญ่
อืม ห้าเช้าข่าวใหญ่ ไปเจอแฟนรายการนะเดี๋ยวนี้ทำห้าเช้าข่าวใหญ่ใส่นะจ๊ะ
อ๋ออ๋อ ถูกต้องน่ารักวันก่อนไปอยุธยานี่เจ้าของร้านต้นน้ำกุ้งดังยอดฮิตเป็นแฟนรายการเราเหมือนกันนะสวัสดีคุณป้าด้วยค่ะ
เออ เดี๋ยวว่าจะไปฟาดอยู่เหมือนกัน พูดแล้วก็แต่ราคานี่จะเท่าหัวหินไหมฮะ
เออนั่นน่ะสิหวังว่าไม่เท่านะหัวหินเขาว่าแบบเกือบเหยียบหมื่นนะพี่แหม่ม
เออเดี๋ยววันนี้ต้องเล่าเรื่องนี้ด้วยนะน้องนะ
เออที่โดนรื้อไปใช่ค่ะ
อ่ะแต่ก่อนอื่นไปอัปเดตกันหน่อยดีกว่านะฮะเรื่องของการรื้อซากปรักหักพังของอาคารคอนโดนะฮะที่ถล่มลงมาเป็นอาคารคอนโดของ
ค่ะ อืม
U-Place เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะฮะที่มีการเข้าไปรื้อดูนะฮะแล้วก็ไปช่วยกันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมองจากเรื่องของผู้ที่รอดชีวิตตอนนี้คงไม่มีแล้วล่ะนะฮะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะที่เขาตรวจสอบออกมาเนี่ยนะฮะก็บอกว่ามีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะฮะตอนนี้ทั้งหมด
อืม ค่ะ อืมอืมค่ะ
ยี่สิบห้า คนฮะแล้วก็ยังได้รับการรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ หก คนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการค้นหาร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะก็เพิ่มเติมจากเดิม
อืม
สิบเอ็ด ศพล่าสุดเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะพบเพิ่มนะฮะอีก สาม ศพด้วยกันนะฮะ
ค่ะ
นั่นแปลว่าตอนนี้รวมทั้งหมดที่ มีผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยไปที่ สิบสี่ รายแล้วนะฮะตัวเลขก็ตรงกันกับญาติที่เขามาแจ้งผู้สูญหายนะฮะคาดว่าไม่น่าจะมีซากศพเพิ่มเติมในอาคารหลังนี้แล้วด้วยเหมือนกันอืม
ค่ะ สูญหายค่ะ อืม ค่ะ ส่วนในเรื่องของการเยียวยานะคะทางด้านผู้จัดการทั่วไปอยู่เพลสคอนโดมิเนียมค่ะคุณพศินดำปรีดานะคะคุณพศินก็เปิดเผยถึงเรื่องนี้บอกว่าในกรณีที่มีผู้บาดเจ็บสาหัสนอนโรงพยาบาลโครงการก็จะเยียวยาอยู่ที่รายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะผู้บาดเจ็บไม่สาหัสเนี่ยจะอยู่ที่รายละ
อืม
ห้าพัน บาทส่วนผู้เสียชีวิตอยู่ที่รายละ สามหมื่น บาทแล้วก็ผู้ประสงค์ที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาอยู่ที่รายละ สองพัน บาทซึ่งการเยียวยาทั้งหมดนี้นะคะก็จะเยียวยาหมดเหมือนกันไม่เลือกสัญชาตินะคะทั้งคนไทยนะคะแล้วก็ชาวต่างประเทศด้วยนะคะสำหรับเกณฑ์ของผู้ที่ต้องรับการเยียวยานะคะถ้าต้องการก็นำเอกสารมายืนยันการจ่ายเงินทางราชการมายื่นเรื่องเพื่อขอรับการเยียวยาได้ด้วยเช่นกันค่ะ
เห็นเขาบอกว่า